ภัยคุณต้องไปจากที่นี่แล้วอ่ะเร็วสิ
ไปทำเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอะไปทำไม
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องโอ้ทำไงไปเถอะนะไปก่อนแล้วกัน
นี่นายเป็นบ้าเหรออ้าวเดี๋ยวคุณคุณคะจอมพาผู้ป่วยไปไหนไม่ได้นะคะคุณคะโอ๊ย
มาเร็ว หน้า มันยาวเข้าคุณฟัง
ยามโอ๊ย โอ๊ย
ไอ้การกระทำอย่างเงี้ยมันโง่หรือเปล่าอ่ะทำไมต้องมานั่งทำงี้ด้วยก็ไม่รู้
คิดเหรอว่าฉันจะกลัวที่พูดแบบเนี้ยคนอย่างฉันนี่น่าจะมีใครมาตามฆ่าฉันไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลยมีแต่นายนั่นแหละ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเรื่องของคุณแล้วกัน
อุ้ยฉันไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อฉันจริงๆยังไงฉันก็
เถียงอยู่ได้เถียงเถียงเถียง
ฮะโอ๊ยตายแล้วนี่นายจอม
เอาหน้าคุณถอยก็แล้วกันนะ
หยุดนะนี่เจ้าที่ตำรวจ
เฮ้ย เฮ้ย ตายถอยไปนะ ยังไงพี่ตายถอยได้
เร็ว ถอยไปเลยคุณตำรวจถ้าคุณไม่ถอยผมยิงยิงนะคุณอย่ามาฆ่าผมนะผมเอาจริงนะได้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 แต่อย่าทำร้ายตัวประกันนะ ตอนนั้น
นี่ก็ เออเฮ้ยเอาไงต่อวะกำลังมันเลยเว้ย
มันบ้าอะไรเล่าเรื่องซีเรียสนะเว้ย เดี๋ยวแกไปกับฉันก่อนแล้วกันนะพอปลอดภัยแล้วเดี๋ยวฉันปล่อยแกไป
พี่จอม ไม่กินข้าวเหรอจ๊ะกับข้าวเย็นหมดแล้วนะ
เนี่ยเก็บไปเถอะ
ไม่กินหรือกินไม่ลงกันแน่ กลุ้มใจเรื่องเงินอยู่เหรอเนี่ยฉันคิดว่าวันนี้พี่ขอเงินบ้านคุณรัญญามาซะอีก ทำหน้าแบบนี้เขาไม่ให้มาใช่ไหม
อืมยังไม่มีอะไรหรอกนะอืมอย่าเดาเลยไปกันใหญ่เนี่ย
ไม่มีก็ไม่มีเพราะถึงมีอ่ะพี่จอมก็ไม่บอกฉันหรอกชอบเก็บไว้กลุ้มใจคนเดียวเรื่อยเลยระวังเธออกจะแตกตาย
เออเป็นอะไรล่ะอีกชายเดินหน้าหงิกง่างอมเลยเชียว
ก็พี่จอมสิเป็นไรก็ไม่รู้นั่งซึมอยู่ได้หลายวันแล้วเนี่ย
อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเองล่ะลูก
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันหรอกนะพ่อแต่มันรำคาญใจพ่อรู้เปล่าพี่จอมเขากลุ้มเรื่องอะไร
เรื่องอะไรวะ
ก็กลุ้มเรื่องที่เราไม่มีเงินจะกินกันแล้วสิเพราะยายคุณหนูน่ะใช้เงินเป็นเบี้ยเลยแล้วฉันก็บอกให้พี่จอมนะไปขอเงินจากครอบครัวเขาพี่จอมก็ไม่ยอมไปอีก
อืม
หรือว่าไม่ให้ก็ไม่รู้นะพ่อ
ก็อาจจะกลุ้มเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องเงินละมั้งลูก
ทำไมพ่อพูดแบบเนี้ย พูดเหมือนพ่อรู้ไงนั่นน่ะบอกฉันหน่อยสิพ่อ
เรื่องผู้ใหญ่เขาเองเป็นเด็กอย่าไปเกี่ยวกับเขาเลยนะ
บอกมาเถอะพ่อ ทำเป็นติดนิสัยปากแข็งแบบพี่จอมไปได้มีอะไรชอบไม่พูดไม่บอกฉัน
ก็ถ้าหากว่าพ่อบอกและเองจะไปช่วยเขาได้เหรอ
พ่อน่ะงอนแล้วนะ
ลูกเอ้ย
ถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะหมดแล้ว
หมดก็ไปซื้อสิ
ฉันไม่มีเงินซื้อนมให้คุณหรอกนะจะบอกให้
ไม่มีก็ไปเอาที่ในจอมก่อนสิจ๊ะ
พี่จอมก็ไม่มีเงินไม่มีใครเขามีเงินกันหรอกคุณไม่เห็นหรอว่าพี่จอมเขากลุ้มใจอยู่ทุกวันเนี้ย
อะไร นี่เธอกำลังจะบอกว่าที่ในจอมเป็นอย่างทุกวันนี้ก็เป็นเพราะเรื่องของฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ทำอะไรให้
ไม่รู้สิคิดเอาเองแล้วกันพี่จอมเขาไม่เคยเป็นแบบนี้พอคุณมานะพี่จอมก็ดูซึมๆเหมือนแบกโลกไว้คนเดียวอย่างนั้นน่ะ คุณนะลองใช้ความเป็นคนที่มีความรู้สูงคิดเอาเองแล้วกันว่าเป็นเพราะใครแล้วเป็นเพราะอะไรกันแน่
นี่ฉันผิดอะไรเนี่ยฮะ
นี่ลุง
อืม
ไอ้ผลไม้จากไร่เราเนี่ยอย่างส้มโออะไรอย่างเงี้ยเวลาเอาไปขายไปเป็นตะกร้าตะกร้าเนี่ยที่ตลาดทำไมเขาให้เงินนิดเดียวเองอะ
เออ เราถึงได้จนอยู่อย่างนี้ไง เออนี่จอมลุงถามอะไรเองหน่อยเถอะวะ
อะไรลุง
ไอ้กระชายมันให้เองไปเอาเงินบ้านคุณรัญญาฮะแล้วเองไปเอามาหรือเปล่าวะ
เปล่าลุงไม่ได้ทำงั้นหรอก
เออดีแล้ว คนเรานะ จะช่วยใครนะ ไอ้เรื่องเงินน่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เว้ยช่วยได้ก็ช่วยกันไป ถ้าเราไปคิดเงินเขาเขาจะคิดว่าที่เราช่วยเขาเนี่ยเพื่อหวังเงินเงินทองอันนี้ไม่ดีแน่ลุงว่าหรือเองว่าไง
ใช่ลุง ฉันก็คิดอย่างนั้นน่ะ
อืม เรามันจนก็จริงเว้ยแต่ว่าเรามีข้าวกินผลไม้นี่เรามีกินเป็นไร่ๆเลยว่าฮะ เออนี่ และเองไม่ได้กลุ้มเรื่องเงินนี่และเองกลุ้มเรื่องอะไรวะฮะ
นี่ลุง
หืม
ฉันถามจริงนะใครๆเขาก็ถามเงี้ยใช่ไหม
เออ
ไอ้หน้าตาฉันมันแย่มากลุงมันดูหดหู่มันดูมันเป็นยังไงเหรอ
คือคนมันไม่เคยกลุ้มเว้ยพอกลุ้มมามันก็ดูง่ายแบบนี้นะวะ เออและเองไม่กลุ้มเรื่องเงินเองกลุ้มเรื่องอะไรบอกมาดีๆเดี๋ยวนี้ ฮะ
เออฉัน ฉันเป็นห่วงเรื่องอนาคตนะลุงฉันไม่รู้ว่า ต่อจากนี้ฉันฉันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ
โถเอ้ยเอ็งจะไปคิดทำไมวะ อนาคตนะมีไว้ไม่ให้คนคิดมากหรอกเว้ย มันก็ต้องมีทางออกของมันเองแล้ววะฮะ เออนี่ถ้าคุณก็หายนะเอ็งก็พาไปส่งมัน แล้วคุณก็ไปหาคนฆ่าพ่อเองทีนี้เอ็งก็ไม่ต้องกลุ้มแล้วนี่หว่าใช่ไหมล่ะ
อืมนั่นน่ะสินะ เดี๋ยวมันก็มีทางออกเองอ่ะ
เออ เฮ้ยเนี่ยจอ ลุงดูดูนะคุณแกก็เป็นคนน่ารักนะเว้ยเฮ้ยไอ้กุหลาบหินต้นนั้นเองจำได้ไหมแกดูแลอย่างดีเดี๋ยวนี้ออกดอกเต็มต้นเลยว่ะ แล้วเดี๋ยวนี้นะแกก็ไม่ค่อยโวยวายว่ะทำอะไรก็ทำเองนะแล้วก็เรียกกระชายนะไม่ค่อยทีเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่ะฮะ
เอ๊ะนี่ลุง
จริง
เดี๋ยวนี้ลุงไปปลื้มเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ดูดูแล้วนะ คุณแกก็อารมณ์ไม่ร้ายเหมือนที่ไอ้กระชายบอกเลยนี่ว่า
โหนี่ลุง ลุงไม่รู้จริงนะเอาไว้ลุงเจอของจริงเดี๋ยวลุงก็รู้เองอะว่ามันเป็นไงอะ
หืม เออเอาละวะไม่เท่าไรก็รู้แล้ววะว่าใครที่ไม่รู้จริง คนอย่างลุงนะเว้ยพูดอะไรไม่ผิดวะเชื่อฝีปากไอ้จวกเถอะเว้ย
อืม
นายคิดยังไงกับเรื่องที่นายเผือกให้การเมื่อวานนี้
เรื่องที่นายจอมไม่ใช่คนร้ายเหรอ มันก็ต้องฟังหูไว้หูนะ เพราะนายเผือกเองก็ยังให้การสับสนอยู่อาจจะโกหกเราก็ได้
เฮ้แต่ฉันว่านะไอ้เรื่องนี้มันมีอะไรที่แปลกๆอยู่นะ อย่างเช่นว่า ถ้านายจอม ต้องการเงินเรียกค่าไถ่จริงๆเนี่ย
อืม
ทำไมไม่โทรศัพท์ติดต่อกลับมาหาเรา
ก็เพราะว่ามันไม่ใช่มืออาชีพไงและก็ไม่กล้าพอด้วย และตอนนี้เนี่ยไม่มีนายเผือกคอยช่วยเหลือแล้วเนี่ยฉันว่าได้ข่าวของนายจอมแน่นอน
อืม เอาแล้วอย่างกรณีของคุณอาล่ะ ทำไมนายจอมต้องฆ่าคุณอาทิตย์ด้วย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาทิตย์เป็นผู้ชายแล้วก็ดูแล้วว่าบังคับได้ยากกว่าคุณรัญญา คือตอนแรกอาจจะไม่ฆ่าแต่ว่าพลั้งมือไป หรือว่าอาจจะตั้งใจเลยก็ได้คือตอนนี้มันเป็นได้หมดเลยนะ
ฉันว่าเรื่องนี้มันมีอะไรที่ชอบกลชอบบนอยู่นะ มันนึกนึกดูแล้ว โอ้ย มันนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรกันแน่
เอางี้ ถ้านายคิดว่าไม่ใช่นายจอมเนี่ย และใครจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมคุณอาทิตย์ล่ะ
ไม่ได้ฉันรอไม่ได้อีกแล้วนะ คนของเธอทำงานพลาดมากเกินไปละ จะต้องให้รอถึงคราวหน้าต่อไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่เรื่องมันจะจบล่ะ แล้วฉันก็คิดว่าตำรวจก็รอเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ตอนนี้ตำรวจเข้ามาจุ้นจ้านมากเหลือเกิน
นั่นล่ะ เขาเริ่มที่จะสงสัยเราแล้ว
แต่ผมสั่งให้พวกมือปืนนี้กบดานหมดแล้วนะครับไม่ให้เข้ามาเพ่นพ่านเลย
มือปืนน่ะฉันไม่เป็นห่วงหรอก ฉันเป็นห่วงเธอมากกว่า เห็นว่ามีอยู่วันหนึ่งในจอมเข้ามารับโทรศัพท์ในห้องไม่ใช่เหรอ
เออ คือ คือ คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าวันนั้นนะมือปืนเนี่ยโทรเข้ามารายงานเรื่องเบาะแสคุณรัญญาที่โรงพยาบาล แต่เผอิญสายมันหลุดไปซะก่อนผมก็เลยไม่ทราบว่าจะเป็นเลขาของผมหรือว่านายจอมที่รับโทรศัพท์
ฉันว่าไม่น่าจะเป็นเลขาเธอหรอกนะ
ผมก็ว่างั้นเหมือนกัน แต่เท่าที่ผมคุยกับนายสรพงษ์เพื่อนของนายจอมนะฮะ ก็ไม่เห็นว่าจะมีพิรุธว่ารู้เรื่องอะไร ถ้านายจอมรู้เรื่องของผมจริงเนี่ย เขาจะเก็บเงียบเอาไว้ทำไม น่าจะเล่าให้ใครฟังบ้างอย่างน้อยก็บอกตำรวจ
ถ้าไม่รู้ก็ดีนะ แต่ฉันว่าเธอไม่น่าจะประมาท ฉันไม่อยากให้เขาสืบสาวราวเรื่องแล้วเรื่องมาเดือดร้อนถึงเราสองคน ฉันสู้กุยทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้มีวันนี้ ฉันไม่ต้องการให้ใครมาทำลายได้
ผมเข้าใจครับ ว่าโรงแรมนี้ คือความฝันของคุณ ผมจะช่วยเอง
แล้วเธอจะทำยังไงกับพนักงานคนนั้นล่ะ
ถ้ามันอยู่แล้วมันยุ่งยากนักเนี่ย เดี๋ยวผมจะจัดการ หาเรื่องไล่มันออกไปเท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วฮะ มันก็จะได้ไม่เป็นปัญหาต่อไป
ดีมาก เธอก็รู้นี่นะ ว่าฉันยังไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก ฉันจะต้องทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ได้โรงแรมนี้มาทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตำแหน่งแค่นี้
เขาแค่เอาเงินของเขาให้พี่จอมนั่นเองอะ
นั่นแหละมันก็เหมือนช่วยโจรเลยโว้ย
อ้าวป้าเจ๋วใช่ อะไรอยู่เหรอ มองมองฉันทำไมฉันทำอะไรผิดอ่ะ
ช่างไม่รู้ตัวซะบ้างเลยมานี่มานี่มานี่
มีอะไรอ่ะป้า
นี่นี่เขาติดประกาศตัวเบ้อเร่อเลยไปอ่านดูไปไป บอกแล้วอย่าไปคบกับไอ้จอมเห็นไหม พวกคนพาลน่ะพานพาไปหาผิดน่ะเป็นยังไงล่ะเขาคิดว่าเองอ่ะเป็นบ่อนทำลายชื่อเสียงของโรงแรมอ่ะเขาก็เลยไล่เองออกอ่ะ
แต่แม่ภาษาไม่เก่งนะป้า
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ผมไม่เข้าใจอ่ะ
เอ๊ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นคำสั่งมาจากทางเบื้องบน ก็ครอบครัวคุณรัญญาเนี่ยก็เห็นว่าเธอเนี่ยสนิทสนมให้ความช่วยเหลือกับนายจอมนี่เขาก็เลยก็เลยไม่ชอบใจก็ไม่อยากจ้างเธอไว้ทำงานที่นี่
แต่เงินนั่นเป็นเงินของคุณนะแล้วทำไมคุณไม่บอกเขาไปล่ะครับว่าคุณก็คิดว่าไอ้จอมบริสุทธิ์
นี่ ใครให้เงินใคร นะพูดจาเหลวไหลนะฉันไม่เคยให้เงินเธอเลยนะ
ก็เงินสองหมื่นที่คุณให้ผมไงครับ
ฉันไม่เคยให้เงินเธอ เอาหลักฐานที่ไหนมาพูดฮะ ฉันทำดีกับเธอทุกอย่างแล้วนะ ครอบครัวคุณรัญญาเขาไม่ยอมอ่ะ ถ้าเธออยากจะโกรธก็ไปโกรธครอบครัวเขานู่น และถ้าเธอไปพูดพล่อยๆกับคนอื่นว่าฉันให้เงินเธอแล้วโดยไม่กลัวฉันฟ้องกลับแล้วก็ เชิญนะ หวังว่าเธอคงจะรักตัวเองมากกว่ารักเพื่อนนะ
อุ้ย
ไงคุณ มาแอบฟังอยู่นานแล้วเหรอ
ใครบอกว่าฉันแอบฟัง ฉันมาดูต่างหากว่าใครมาทำเสียงอะไรหนวกหูแถวนี้
นี่ขอโทษนะที่รบกวนนะ
ไม่เป็นไรหรอก จริงๆมันก็เพราะดีอะนะ ไม่คิดว่าคนอย่างนายจะเล่นดนตรีเป็นกับเขาด้วย
นี่คุณ ไล่ผมนี่มันเป็นไงฮะ
นายอะเหรอ ก็เป็นคน เถื่อนๆโหดๆมั้ง
นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณ ที่คุณพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณอ่ะยังไม่รู้จักผมดีพอต่างหาก เออ ลุงจั่วเขาบอกว่าคุณดูแลกุหลาบหินอย่างดีเลยเหรอ
ใช่ นี่ไงอยู่บนระเบียงนู่นน่ะ สวยไหมออกดอกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าคุณจะดูแลต้นไม้เป็นด้วย
ทำไม นี่คิดว่าตัวเองนี่ดูแลต้นไม้เป็นคนเดียวในโลกเหรอทำอย่างคนอื่นก็ทำไม่ได้งั้นแหละ
นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครั้งแรกที่ผมเจอคุณเนี่ยคุณปากระถางต้นไม้ผมตั้งหลายกระถางนะ ผมจะไปเชื่อได้ไงว่าคุณจะดูแลต้นไม้เป็นด้วย
ก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยยังไม่รู้จักฉันดีพอก็เลยมองว่าฉันเป็นแบบนั้นไง เออนี่ ฉันเบื่อมากเลยอะนะอยากเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เธอพาฉันไปเดินเล่นแถวนู้นหน่อยสินะ สวยดีที่ที่เธอเคยพาฉันไปก็ได้
คราวนี้คุณรู้แล้วนะ ว่าทำไมผมถึงอยากทำรีสอร์ท
ฉันยังข้องใจเกี่ยวกับปัญหาที่ทำให้เธอไม่สบายใจอยู่ตอนเนี้ย บอกฉันมาเถอะว่ามันเกี่ยวกับฉันหรือเปล่า
ทำไมคุณคิดอย่างนั้นน่ะ
ก็กระชายบอกฉันน่ะว่าฉันเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่สบายใจ
นี่คุณ ไอ้ลำพังเรื่องคุณเนี่ยนะมันก็มากพออยู่แล้วนะ คุณไม่ต้องเอาเรื่องของผมไปทำให้คุณปวดหัวอีกหรอก
แน่ใจนะว่าไม่เกี่ยวกับฉันน่ะ
อืม ไม่เกี่ยวคุณหรอก มันเป็นปัญหาผมเองอะ
เออนี่ นายได้ข่าวเกี่ยวกับนายยุทธภูมิบ้างไหม ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าไอ้ฆาตกรคนนี้มันยังอยู่ดีหรือเปล่า
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่นะ ฉันก็คิดแต่เรื่องนี้ แล้วฉันก็คิดไม่ออกแค่ทีว่าทำไมมันถึงอยากฆ่าพ่อฉัน และถ้าพ่อฉันตายเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไร
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งเป็นคนบอกให้เขาทำอีกที
ยิ่งยิ่งเป็นไปได้ยากใหญ่เลยอ่ะ ฉันไม่รู้นะว่าพ่อฉันมีศัตรูที่ไหนบ้าง แต่ โอ๊ยฉันคิดเรื่องนี้ที่ไรแล้วฉันอยากจะกลับไปจัดการด้วยตัวฉันเองจังเลยอ่ะ
เออนี่คุณ อีกสองวันเนี่ยนะคุณก็เอาเฝือกออกได้แล้วนะ
นายรู้ได้ไง
ก็อ่านหนังสือเอาสิ นี่ แต่เป็นหนังสือที่เชื่อถือได้นะเพราะว่าหมอเขาให้มา ผมยังมานั่งคิดเลยนะว่าบางทีเนี่ยไอการดูแลของผมที่มีให้กับคุณเนี่ยนะ บางทีมันอาจจะดีกว่าหมอที่อนามัยนั่นอีก
ฉันไม่เคยอยากจะเชื่อเลย
นี่คุณ ผมเคยโกหกคุณเหรอ พวกผมอะเคยทำอะไรไม่ดีให้พวกคุณบ้างไหม
ไม่รู้นะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนพวกนายไม่ค่อยเต็มใจนั่นหรอกที่ดูแลฉันเนี่ย
นี่คุณรู้ได้ไงฮะ นี่ถ้าพวกผมไม่พอใจเนี่ยไม่ทำให้หรอกนะ
อ่ะ แล้วเธอทำให้ทำไม ไม่รู้นะตอนแรกฉันก็นึกว่าเป็นเพราะว่าฉันเป็นเจ้านายนายถึงมาดูแลฉัน แต่ฉันมานั่งนึกๆดูอีกทีนึงตอนนี้ฉันเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการงานเธอแล้ว แล้วทำไมเธอยังดูแลฉันอยู่ล่ะ
ก็เห็นว่าคุณเดือดร้อนไงผมก็ช่วยอ่ะ แหมผมไม่ใช่คนนิ่งดูดายเวลาเห็นใครลำบากแล้วไม่ช่วยหรอกนะ
แล้วคนอื่นล่ะ นายแน่ใจหรือว่าคนอื่นเขาจะคิดอย่างนาย ฉันไม่เห็นจะมีใครทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนเลยสักคนหนึ่ง
ไม่รู้สิไอ้เรื่องอย่างนี้คุณไปถามเขาเองแล้วกันนะ คุณ ตรงนู้นใช่ไหมที่คุณชอบอ่ะ
อือฮึ ถ้าพ่อฉันยังอยู่นะ เขาต้องชอบที่นี่แน่ๆเลยอะ ลุง
โอ้ย
ลุงอ๋อ
โอ้ย ครับอะไรครับ
ขอโทษจะเรียกดังไปหน่อยฉันมีเรื่องจะถามลุงหน่อยนะจ๊ะ
อ๋ออ๋ออะไรครับ
อ่าลุงหรือว่าในจอมกันแน่จ๊ะที่เอาต้นไม้ต้นใหม่มาให้ฉันเนี่ย
อ๋อแล้วคุณคิดว่าเป็นของใครล่ะครับ
อืมก็ ของในจอมเหรอลุง
ไม่ใช่ละครับ ลุงเอามาให้เองนะครับเออหรือว่าถ้าไม่ใช่เอ่อดอกไม้ของนายจอมคุณจะไม่เอาอย่างนั้นเหรอครับ
อุ้ยไม่ใช่อย่างนั้นลุงแหมของใครฉันก็เอาทั้งนั้นแหละจ้ะขอบใจลุงมากนะ
ครับ
ทำไมลุงดีกับฉันอย่างเงี้ย
อ้าว ก็คุณเป็นเพื่อนนายจอมใช่ไหมครับคุณเนี่ยเออเป็นครัวเดียวไม่ใช่คุณเป็นนายจ้างของไอ้จอมมันขอโทษครับผมพูดผิดไปครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลุงฉันไม่ถือหรอก เออนี่ลุงฉันเห็นไร่ของลุงนี่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ลุงทำคนเดียวเหรอเอาแล้วแล้วในจอมเขาจ้างลุงยังไงอะอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อไม่ได้จ้างแล้วครับ <laughs> ผมทำเองเนี่ยคือคนมาอยู่ด้วยกันมันมีความรักพอใจกันก็อยู่ด้วยกันนะครับ
ฮะ อะไรนะลุงนี่ในจอมก็ไม่ได้ให้จ้างลุงหรือไม่ได้ให้เงินดงเงินเดือนอะไรเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้ในจอมนี่เอาเปรียบลุงจริงๆเลยนะ อ้าวแล้วกระชายอะลุง
ก็ใช่ฮะ
เออ
ก็ไม่ได้มีเงินเดือนอะไรครับก็ผมทำไร่ก็ใช้มันก็ทำงานบ้าน เราอยู่ด้วยความรักผูกพันนะครับ
โอ้ยตายละ
ครับ
ในจอมนี่ใจดำจริงๆเลยนะลุงแย่จริงๆเลยอะ เออลุงเอาอย่างนี้ไหมถ้าเกิดว่าถ้าฉันหายป่วยแล้วเนี่ย
ครับ
ลุงไปอยู่กับฉันเอาไหม
อืม โอ้ขอโทษนะอย่าให้ผมไปไหนครับผมอยู่ที่นี่ครับครับที่อื่นผมอยู่ไม่ได้ครับลำบากเปล่าๆครับ
อุ้ยไม่ลำบากเลยลุงไปอยู่บ้านฉันก็ได้นะลุงก็ทำสวนไปแล้วให้กระชายเนี่ยเป็นแม่บ้านดีไหมฉันไม่ให้ลุงทำฟรีๆหรอกนะให้เงินเดือนด้วยเอาป่ะ หรือว่ากลัวในจอไม่ให้ไป
คงไม่อย่างนั้นแหละครับ ผมขออยู่ที่นี่ดีกว่าครับขอโทษนะครับที่ผมไปอยู่ที่โรงแรมของคุณไม่ได้แน่ๆครับ เพราะพอผมอยู่ที่นี่ครับไอ้นายจอมมันก็ไม่ได้คิดว่าผมเนี่ยเป็นลูกจ้างมันและผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นนายของผมครับที่มันให้ผมอยู่ที่นี่ก็นับว่าบุญเหลือหลายแล้วครับเออเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถางหญ้าก่อนครับเดี๋ยวแดดร้อนเปรี้ยงไปผมมันจะร้อนกะโหลกครับไปแล้วครับ
นี่กระชาย ไปเป็นแม่บ้านที่บ้านฉันเอาไหม
ฮะ จะให้ฉันเนี่ยนะไปเป็นแม่บ้านบ้านคุณ จะให้ฉันคอยรับใช้คุณหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันน่ะเห็นว่าเธอกับพ่อเธอน่ะดีกับฉันมาก ดูสิเนี่ยมาทำอาหารให้ฉันกินแบบนี้ฉันก็อยากจะให้อะไรตอบแทนบ้าง และอีกอย่างหนึ่งนะฉันเห็นว่าเธอกับพ่อเธอเนี่ยไม่ได้มีเงินเดือนอะไรเลย ฉันก็เลยอยากให้ไปอยู่ด้วยฉันให้เงินเดือนด้วยนะเอาไหม
ฉันว่าคุณต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆเลย คนที่คุณควรตอบแทนและขอบคุณนะน่าจะเป็นพี่จอมมากกว่า และที่ฉันทำให้นะไม่ใช่เพราะคุณหรอก เพราะพี่จอมอ่ะเขาบอกให้ฉันทำ แล้วส่วนเรื่องเงินอะไรนั่นน่ะไม่จำเป็นหรอก ถ้าฉันอยากจะได้เงินจริงนะ ฉันไม่ทำอื่นนานแล้ว
ฉันไม่เข้าใจนะว่าทำไมแบบพวกเธอถึงได้เชื่อฟังในจอมันจังเลยทั้งๆที่ฉันก็เห็นว่าเขาไม่ได้ให้อะไรพวกเธอเลยอะ
แหมคุณเรื่องอย่างเงี้ยเงินมันซื้อกันไม่ได้หรอกนะ ถ้าคุณอยากจะให้เงินใครสักคนนะ ฉันว่าคุณน่าจะไปให้พี่จอมมากที่สุด
เอา
อ่ะ
ลุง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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันเองฉันเอง
ฮะฮะ ฮะ โอ้โหเออเออเออ ขอบใจมากอ่า
เกี๊ยวสุดคุณหนูฟู
ไหนวะ
อืม
หอมน่ากิน
หน้าตาดีนะเนี่ย
โอ้โหเจ้าประคุณ